สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube สิทธิพงษ์ ศรีวงศ์ษานะครับ มื้อนี้ผมจะพาเพื่อน FC นะครับมาเบิง สวนของเกษตรกรนะครับ ซึ่ง ซื้อพันธุ์สะเดาทวายขาวผ่องจากผมไปนะครับ ซึ่ง ปลูกจากกิ่งตอนนะครับ อายุที่ 3 เดือนนะครับ ตัวนี้นะ3 เดือนนะครับ ก็ แตกยอด โตสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่า ตอบสนองกับดินนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ ซึ่งดินนะครับก็บ่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ส่วนมากจะเป็นดินทรายนะครับ ซึ่งก็มีอายุในการ หลาย ช่วงอายุนะครับ นี่เป็นช่วงอายุที่ปลูกได้3 เดือนนะครับ จากกิ่งตอนนะครับ เดี๋ยวยังได้ไปเบิ่ง ต้นที่ เจริญเติบโตนะครับ คืออายุ 2 ปีครึ่งนะครับ ซึ่งปลูกโดยการยกร่องนะครับ ระยะห่าง6คูณ6นะครับ เดี๋ยวตามผมมาเบิ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็น สะเดาทวายขาวผ่องนะครับ ซึ่งอายุ 2 ปีครึ่งนะครับ ซึ่งปลูกโดยวิธีการยกร่องนะครับ บน ดินนะครับ จะเป็นดินทรายครับผม การเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ปลูกระยะ6คูณ6นะครับ เป็นดินที่บ่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นดินทรายนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ ตำบลเจริญธรรมนะครับอำเภอวิหารแดง จังหวัด สระบุรีนะครับ ซึ่ง ปลูกสะเดานะครับ เพราะว่าบ่สามารถที่จะเฮ็ดนาได้ครับ เพราะว่ามันแห้งแล้งนะครับ นอกจากอาชีพที่ว่าเลี้ยงควายนะครับ หรือว่ากระบือนะครับ เพราะว่าฟ้าฝนก็บ่ค่อยตกนะครับเฮ็ดให้แห้งแล้งนะครับข้าวบ่ค่อยได้นะครับ โดยส่วนมากจะเป็นดินทรายนะครับทรายขาวนะครับ เกษตรกรก็นิยมนะครับ ปลูกนะครับ สะเดาทวายขาวผ่องนะครับ ซึ่ง การเจริญเติบโตได้ดีนะครับแล้วก็ให้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจครับ เพราะว่าดอกเขาจะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 100 ถึง 200 บาทนะครับ ซึ่งนี่ เป็นแปลงของเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับซึ่งปลูกได้ 2 ปีครึ่งนะครับ ระยะ6คูณ6นะครับ6 เมตรนะครับก็ถือว่า โตเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับระยะแรกนะครับให้ปุ๋ยก็จะเน้นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ จากมูลควายนะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยเคมีเสริมนิดหน่อยนะครับ การปลูกนะครับก็ถือว่า ให้ผลผลิต นะครับ ยังบ่มากนะครับ เพราะว่าซึ่งอายุยังบ่หลายนะครับ การตลาดก็ส่งตลาดไทนะครับ ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ซึ่งกิโลกรัมดอกก็อยู่ที่100นะครับ ถึง200 บาทนะครับ ถ้าต้นฤดูก็จะแพงแน่นะครับ นี่ก็คือข้อดีของสะเดาทวายขาวผ่องนะครับ แล้วก็ยังออกตลอดทั้งปีแต่บ่เยอะนะครับ นี่ก็เป็นข้อเด่นของเขานะครับ สำหรับเกษตรกรส่วนใหญ่จะหันมาปลูกเพราะว่าปลูกง่ายโตไวทนแล้งนะครับบ่เป็นโรคนะครับ ถ้าเราเสริมเรื่องการขยายพันธุ์เข้าไป ตอนกิ่งเสียบกิ่งขายนะครับ ก็จะมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาอีก จั่งใดก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อน FC นะครับ ทางช่องสิทธิพงษ์ ศรีวงศาได้พามาเบิงสวนสะเดานะครับ เพื่อเป็นแนวทางจั่งใดก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ